นโยบายเกี่ยวกับการประกันรายได้เอาไม่ใช่ประกันกำไร
ประกันกำไร 30%
ของประชาธิปัตย์ก็เป็นประกันรายได้
รายได้
ของเพื่อไทยใหม่เนี่ยเป็นประกันกำไร เพื่อผลทางการเกษตร 30% อ่านยกเป็นตัวอย่างก็เป็นการเดินสายหาเสียงกันเอาพูดถึงข้าวเมื่อวานนี้ เวทีที่กรรมกรข่าวคุยนอกจอเนี่ยท่านผู้ชม ได้คุณสุภจีสุธรรมพันธ์ ของพรรคภูมิใจไทย กับคุณศิริกัญญาตันสกุล ซึ่งจากพรรคประชาชนแคนดิเดตนายกคนที่สอง ประเด็นหนึ่งซึ่งร้อนแรงเมื่อวานนี้ก็คือคุณศิริกัญญา ตั้งประเด็นเรื่องกรณี การทลายการผูกขาดของผู้ส่งออกข้าว ด้วยการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการจะต้องสต็อกข้าวกับค่าธรรมเนียม ซึ่งในอดีต ก่อนหน้าที่พรรคเพื่อไทยจะเริ่มพยายามจะแก้ปัญหานี้ โดยรัฐบาลแพทองธาร ก็มีการประชุมกันแล้วมีบทสรุปจากที่จะต้องสต็อกข้าว500 ตัน จึงจะส่งออก ลดลงมาเหลือ100 ตัน
ค่ะ
คุณศิริกัญญาก็ยังตั้งคำถามว่าทำไมยังจะต้องมีกรณีสต็อกข้าว โดยระบุว่าสินค้าอื่น ก็ไม่เห็นต้องมีสต็อกเลย ถึงเวลาก็เป็นเรื่องของผู้ส่งออกกับผู้สั่งซื้อเขาไปว่ากัน ยกกรณีของผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อย มันมาโดนกฎเกณฑ์อย่างนี้เท่ากับไม่สามารถจะส่งออกข้าว ขณะที่คุณสุภจี ก็ตั้งประเด็นว่ากรณีของการข้าวเนี่ยมันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ ถ้าเกิดประเด็นว่าไม่มีกรณีของการสต็อกเอาไว้เนี่ยมันจะเกิดปัญหาได้
มันจะกระทบชื่อเสียงและความเชื่อมั่นของประเทศ
แล้วก็บอกนะครับว่ากรณีถ้ามันน้อยกว่า100 ตันเนี่ย
ก็ไม่คุ้มก็ไม่ต้องส่งออกดีกว่า
ก็ถือเป็นประเด็นร้อนแรง
ถ้าส่งออกอย่างอื่นก็ไม่เคยมีใครต้องมาบอกว่าจะต้องมีสต็อกของเท่าไหร่ถูกไหมแต่พอเป็นข้าวเนี่ยมันกลับมาว่ามันต้องมีใช่ไหมก็มีการ ความพยายามที่จะไปแก้ไอ้ตัวใบอนุญาตอันนี้นะคะแล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นนะคะผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่เขาก็เห็นด้วยเขาก็บอกว่าไม่มีติดส่งออกรายย่อยเขาก็เห็นด้วยชาวนาเห็นด้วยทุกอย่างเห็นด้วยนะคะแต่ว่ามีอยู่ที่ไม่เห็นด้วยก็คือกรมการค้าต่างประเทศบอกว่ายังคงต้องคงสต็อกเอาไว้ที่100 ตันอย่างนี้เป็นต้นสม
หมายถึงไม่